Matichon Podcast.
Matichon Podcast น้ำท่วมเมืองรอบใหม่กับการเมืองรอบนี้ โดยพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ น้ำท่วมเมืองหาดใหญ่รอบนี้น่าจะมีประเด็นที่นำไปสู่ข้ออภิปรายหลายอย่าง เพิ่มเติมจากเรื่องน้ำท่วมภาคเหนือ ภาคกลาง ที่บางส่วนยังท่วมอยู่ และน้ำท่วมในกทม.ที่เคยผ่านมา แน่นอนว่าในรอบนี้น้ำท่วมใต้และที่ความสนใจหลักอยู่ที่หาดใหญ่ เพราะเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในภาคใต้ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเป็นพิเศษ เพราะรัฐบาลปัจจุบันนั้นมีความท้าทายเรื่องความชอบธรรมเป็นอย่างมาก โดยว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย และเป็นรัฐบาลที่นับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งอีกไม่นานนี้ พูดอีกอย่างก็คือในรัฐบาลและรัฐสภานี้แทบจะไม่มีฉันทามติใดๆ ท่ามกลางกลุ่มการเมืองที่จะสามารถกุมอำนาจหลักได้เลย ทั้ง4ฝ่ายหลักคือ แดง ส้ม น้ำเงิน และกลุ่มที่เริ่มย้ายเข้าน้ำเงิน รัฐบาลที่กำลังคิดว่ามีไพ่เหนือกว่าทุกฝ่าย แม้ว่าจะเป็นเสียงข้างมาก ก็เลยตกที่นั่งลำบากตั้งแต่แรก ขณะที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ข่าวใหญ่คือบ้านใหญ่ต่างๆ กำลังเริ่มทยอยเข้าพรรคสีน้ำเงินกันเพิ่มขึ้น จะด้วยเต็มใจหรือจะด้วยเงื่อนไขเชิงยุทธศาสตร์การเลือกตั้งที่ไม่เหมือนเดิม คือต้องถูกบีบให้รวมกันเพื่อสกัดกั้นการแทรกตัวในระดับเขตของพรรคส้มก็ตาม พอเรื่องน้ำท่วมภาคใต้มา ปีนี้ก็เลยหนักหน่อย เพราะทุกฝ่ายไม่ได้คาดการณ์ว่าจะหนักขนาดนี้ เพราะปีนี้สถานการณ์การบริหารจัดการน้ำท่วมทั้งประเทศนั้น อาจจะไม่ค่อยเป็นที่สนใจเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเพราะกทม.เป็นศูนย์กลางของจักรวาลไทยนั้นไม่ท่วม ส่วนจะไปท่วมที่ไหนทุกคนก็น้ำท่วมปากกันไปหมด เพราะน้ำท่วมรอบกรุงเทพเป็นเงื่อนไขที่ทำให้กรุงเทพไม่ท่วม อีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมรอบกรุงเทพถูกซ้อนภาพไปกับพื้นที่ชนบท และเชื่อว่าการทนและการชดเชย รวมทั้งพิธีกรรมแจกถุงยังชีพนั้น ยังคงดำเนินต่อไปได้ ผมอยากจะเรียกว่าน้ำท่วมของภาคกลางเป็นระบอบแห่งการเยียวยา ส่วนที่เราไม่ได้คุยกันจริงๆ ก็คือเราไม่ได้พูดเรื่องระบบนิเวศวิทยาของพื้นที่ของชนบท ว่าการปล่อยให้น้ำท่วมขังแบบไร้อนาคตเพื่อให้เมืองแห้งนั้น มันเป็นธรรมชาติหรือธรรมชาติใหม่กันแน่ และการเมืองทั้งระดับชาติและท้องถิ่นของธรรมชาติใหม่ ในพื้นที่น้ำท่วมเช่นนั้นทำงานอย่างไร สังคมเศรษฐกิจของพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเพื่อไม่ให้ท่วมเมืองหลวง และระบายน้ำออกจากเมืองอื่นไล่เรียงลงมาจากเหนือนั้นเป็นอย่างไร ส่วนน้ำท่วมภาคเหนือนั้นผมคิดว่าเราก็เผชิญคำถามใหม่มากกว่าเรื่องของปริมาณน้ำแบบภาคกลาง และเรื่องของนิเวศวิทยาการเมืองแบบเมืองชนบทแบบภาคกลาง ในแง่ภาคเหนือตอนบนนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของน้ำท่วมข้ามแดนมากขึ้น เราควบคุมปริมาณน้ำจากรอบบ้านไม่ได้ ประกอบกับสภาพธรรมชาติมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เรื่องนี้จึงท้าทายความเข้าใจของประเด็นภาคเหนือตอนบน เพราะคำถามคือการปกป้องเมืองหรือเมืองที่ปกป้องตัวเองไม่ได้อย่างฉับพลัน ส่วนภาคเหนือตอนล่างกับอีสานนั้นยังเกินปัญญาผมในตอนนี้ที่จะทำความเข้าใจ แต่จากการรับรู้จากข่าว ส่วนที่คล้ายกันหมดของภาคเหนือบนล่าง อีสาน ก็คือความสนใจเรื่องน้ำท่วมจะมาถึงคนกทม เมื่อเมืองปกป้องน้ำท่วมไม่ได้ แต่ในกรณีภาคเหนือตอนล่าง มันจะมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับระบบเขื่อนต่างๆ และระบบชลประทาน เพื่อการเกษตรมากหน่อย ขณะที่ภาคกลางนั้นมักเป็นเรื่องของระบบเกษตร และการรองรับความแห้งของเมืองอย่างกทมเสียเป็นหลัก พอมาถึงภาคใต้ ทุกปีถ้าไม่ใช่คนใต้ ผมคิดว่าน้ำท่วมภาคใต้มันกลายเป็นเรื่องเฉพาะถิ่น เพราะคนอื่นเขาหนาวกันแล้ว อาจจะมีสำนึกเล็กๆว่า ถ้าเข้าหน้าหนาวจะมีข่าวน้ำท่วมภาคใต้ แต่น้ำท่วมภาคใต้จะมีลักษณะที่มาไวไปไว ภาพข่าวน้ำท่วมเมืองอาจจะพอมี แต่ภาพมักเป็นเรื่องของความแรงของกระแสน้ำในชนบทเสียเป็นส่วนมาก หลายๆปีจะเน้นภาพของน้ำท่วมเมืองในเวลานานสักที มาปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในกรณีภาคใต้ต้องไม่ลืมว่านี่เพิ่งต้นฤดูมรสุมของภาคใต้ด้วยซ้ำ ความเข้าใจแรกของพวกเราคือน้ำท่วมเป็นเรื่องภัยธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเปลี่ยนไปมาก โลกรวน น้ำท่วมข้ามแดน ภูมิประเทศเปลี่ยน ธรรมชาติใหม่ที่น้ำห้ามท่วมเมืองหลวง และเมืองอื่นๆ นี่คือภาวะรวมของประเทศที่เรายังสนใจ ความแห้งและการปกป้องเมือง โดยมองว่าความแห้งคือสิ่งที่ต้องมีโดยโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือการผลักภาระไปให้พื้นที่อื่น และโดยการชดเชยเยียวยา ส่วนภาคใต้เขาพบแล้วว่าฝนก็มีแบบใหม่คือฝนแช่ ไม่ใช่ระเบิดฝนแบบเมืองอื่น แต่เป็นฝนที่เหมือนแม่น้ำบนท้องฟ้าที่สะสมความชื้นเต็มไปหมด และเหนือความคาดหมายในการตกนาน ตกนิ่ง และถูกพัดมาตกจากจุดที่พยากรณ์ไว้ในครั้งแรก ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ส่วนมากคือสภาพความแปรปรวนของธรรมชาติ แต่สิ่งที่เราตั้งคำถามกันในครั้งนี้คือความรับผิดชอบของรัฐบาลทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น ในส่วนของเทศบาลคงต้องมีอะไรมากกว่าการปล่อยให้ทำงานต่อไปอีกในเวลาที่เหลืออย่างง่ายๆ เพราะเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นเทศบาลแทบจะเรียกว่าใหญ่ที่สุด คนมากที่สุดและเงินมากที่สุด แม้ว่าน้ำรอบนี้จะท่วมภาคใต้มาก แต่หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางความสนใจ เพราะส่วนหนึ่งเป็นน้ำท่วมระดับเมือง และเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ และน้ำท่วมเมืองรอบนี้มันมารวดเร็วและมีความรุนแรงมาก รวมทั้งการติดในบ้านในรอบนี้มากมาย ความช่วยเหลือก็ไม่ถึง กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก มากกว่ากรณีของกรุงเทพและแม่สายหรือเชียงใหม่ที่ผ่านมา ต้องลุ้นว่ารัฐบาลกลางจะตรวจสอบอย่างไร หรือประชาชนในพื้นที่จะจัดการอย่างไร ส่วนกรณีรัฐบาลกลางคงมีทั้งเรื่องที่ควรพิจารณาทั้งสองเรื่อง หนึ่งคือความอ่อนแอของระบบการจัดการน้ำในประเทศไทยในภาพรวม ที่หลายคนบอกว่าใครมาเป็นก็เจอปัญหานี้ ดังที่ให้ภาพบางส่วนไปแล้ว 2 คือความท้าทายของรัฐบาลปัจจุบันในสถานการณ์ดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะผมคิดว่ารัฐบาลนี้มองปัญหานี้แบบเชื่อว่า ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ ทั้งที่ค้านกับสายตาของประชาชน ที่ภาพสำคัญคืออาสาสมัครที่ยังมีไม่ได้สัดส่วนกับปัญหาภัยพิบัติในรอบนี้ ทั้งที่อาสาสมัครควรจะหมายความว่าพวกเขาเข้ามาเสริมไม่ใช่เป็นกลุ่มหลักของภารกิจกู้ภัย จนน้ำท่วมผ่านไปหลายวัน ผมคิดว่ารัฐบาลกลางมีปัญหาในการมองปัญหา สั่งการและสื่อสาร เช่นมองน้ำท่วมภาคใต้โดยส่งคนที่ดูแลเรื่องน้ำลงไปในสถานการณ์ที่ความจำเป็นเร่งด่วนน่าจะเป็นเรื่องของคน ทำให้เราไม่เห็นภาพหลักของกระทรวงมหาดไทย ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นมท.1 นั่งบัญชาการ ทั้งที่กลไกหลักในการช่วยคนคือมหาดไทยและสาธารณสุข แต่ส่งคนที่ได้รับมอบหมายลงไปช่วยคน กลายเป็นคนดูแลระบบน้ำที่ต้องไปวิ่งช่วยคน หลังงานนี้และไปจนถึงการเลือกตั้งผมคิดว่าการพูดถึงการทำงานและการปฏิรูประบบมหาดไทยทั้งระบบก็เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่คิดว่าใครจะครองมหาดไทยแล้วเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและการเลือกตั้ง เหมือนที่เป็นหนึ่งในชนวนของการแตกหักทางการเมืองในรอบนี้ ก่อนจะไปถึงเรื่องชายแดน เรื่องนี้ใหญ่กว่าการกระจายอำนาจ เพราะความย้อนแย้งในเรื่องนี้คือความแปรปรวนของอากาศแบบนี้ท้องถิ่นจัดการเองได้แค่ไหนและส่วนกลางนอกจากกำกับดูแลแล้วจะเข้ามาแทรกแซงหรือรับผิดชอบได้อย่างไร ผังเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เห็นชัดว่าต้องมีความลงตัวของมาตรฐานและอำนาจต่อรองกันในท้องถิ่น อย่างกรณีหาดใหญ่เราพูดแต่ระบบป้องกันเมือง แต่เราไม่เห็นภาพการขยายตัวของเมืองและภาพผังเมืองของหาดใหญ่ว่ารองรับหรือพร้อมรับมือกับสภาพความแปรปรวนของเมืองได้แค่ไหน อีกเรื่องคือความเชื่อเรื่อง Single Command ผมคิดว่าบ้านเรามีเส้นบางเรื่องอำนาจเผด็จการกับระบบการสั่งการ ยิ่งในกรณีนี้เรื่องใหญ่เอาเข้าจริงคือการถามหาความรับผิดชอบ ความพร้อมรับผิด และการขอโทษ มากกว่าการถามหาระบบจริงๆ ซึ่งไม่น่าจะมีง่ายๆ เมื่อดูสภาพการทำงานของเมืองที่ผู้ว่าเพิ่งมาได้1สัปดาห์ และย้ายไปมาได้ตลอดหรือนายกเทศมนตรีที่เพิ่งมาได้ไม่นาน แต่ไม่มีใครถามว่างบส่วนมากของเทศบาลที่รวยที่สุดของไทย จากตัวเลขปี 2566 หรือประมาณ 2,700 ล้านนั้นวางความสำคัญเรื่องน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหนในภาพรวมของการบริหาร ในรอบนี้ความท้าทายคือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติกลับติดต่อใครไม่ได้ ทั้งประชาชนและสื่อ การสื่อสารจากกองบัญชาการสถานการณ์ส่วนกลาง ก็ต้องรอรับข้อมูลจากพื้นที่อยู่ดี ส่วนคนที่รับผิดชอบงานที่ส่วนกลางก็ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจอะไรได้ในสถานการณ์และไม่สามารถให้ข้อมูลที่ประชาชนต้องการ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคืออารมณ์ทางสังคมต้องการคำขอโทษและการยอมรับว่าทำงานผิดพลาด และการแก้ไขว่าจะทำให้ดีขึ้นอย่างไร และสถานการณ์ในช่วงที่ปะทะอารมณ์กันนั้น ยังไม่ใช่ระบบและเงื่อนไขการเยียวยา แต่เป็นสถานการณ์การกู้ภัย ศูนย์กลางที่กรุงเทพที่คิดว่าจะสั่งการและชี้แจงเมื่ออยู่ในสถานการณ์การกู้ภัยจึงเจอปัญหาใหญ่ท้าทายการทำงานยิ่ง สุดท้ายนี้ นี่คือบางส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมเมืองในรอบนี้ การป้องกันภัยนั้นล้มเหลวกันหมด รอบนี้ปัญหาใหญ่ไม่ใช่แค่การระบายน้ำ แต่เป็นเรื่องของการกู้ภัยที่สอบไม่ผ่าน ความท้าทายจากนี้คือการเยียวยาที่รัฐบาลคิดว่าถนัด ก็จะต้องดูว่าจะรอดไหม และจะมีนัยยะทางการเมืองโดยเฉพาะการเลือกตั้งครั้งถัดไปอย่างไรเมื่อเห็นโพลนิด้าว่าโดยความนิยมของพรรคการเมืองและนักการเมืองออกมาแบบที่เห็นอยู่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ